หัดมุดน้ำ
น้ำสวย
มุดแบบนี้นะกั้นหายใจ แล้วก็ขึ้นแบบนี้ มันก็ขึ้นแบบนี้เอาหัดเบาๆทำ
เอาลงน้ำไว้
กั้นหายใจก่อน มุด
ล่างมันขึ้นมา
มุดเราขึ้นมาเอาเร็วๆไม่งั้นมันจะเก่งเหรอ ไม่งั้น จมน้ำแล้วมันจมน้ำไม่ได้นะเวลาจมน้ำอ่ะต้องหัดไว้
หนูไม่
ไม่ยอม
หัดต้องหัดเนี่ยนะมันนะเนี่ยหนู
ยานยาน
ขึ้นไหวไงใครนะพอ จะหัดไม่หัด
แต่สาหัวน้ำถือหัวโลนซึกกระจักตายเขาแล้ว
เอา การหายใจหนึ่งสองสาม
ยาวเห็ดมันมันสิให้ไม่มดไม่มดไม่มด
เอาหน่อยเดียวหน่อยเดียว เดี๋ยววันหลังน้ำพาอีกเอาหนึ่งหายใจหายใจหนึ่ง
ไม่ไกล
กันก่อน
ไม่แต่
กันก่อนนิดเดียว กันยังหนึ่งสอง
น้ำร้านสิกินน้ำมาเห็ดมัน
กันอึ๊บ อึ๊บ ปิดปาก ปิดปากอีกดิ
ไม่ปิด
ปิดปากอีก เอาไว้ไป เอาไว้เป็นนี่ไว้เป็นนี่เอาเอาไว้เป็นนี่เอาเก่งนี่ อ๋อมันมันไอ้นั่น อ้วนอ่ะอ้วนอ่ะอ้วนอ่ะ
เอายืนเล่นยืนเล่น
มันต้องใส่ มันต้องใส่นั่นมันต้องใส่ข้างล่าง
เราใส่ให้มัน
ยืนก่อนยืน
อย่าอย่า